นางเฮ็ดแต่ละโดน
ยังไม่อยากลงน้ำ ถ้ายังยิ่งโตนสระก็ได้ตัว
ว้าย
เนี่ยเขาเสร็จโดนนั่นล่ะหน้าเขาจังบ่ได้ปูคือเธอ
<laughs> หนาวติ หนาวบ่
หนาวอยู่แม่
<laughs>
อากาศมันบ่ได้เย็นเดะแต่ลมมันเป็นลมก็เลยมันก็เลยเฮ็ดให้เย็น
จั่งใดจั่งกลับมาหนาว มันคือมาหนาวกลับมาหนาวอีก พ่อใหญ่โก้ เฮ็ดหยังอะน่ะ
เราต้องเช็ดให้สะอาดสิ
พ่อใหญ่โก้ เจ้าเฮ็ดหยัง
ผมกำลังอันนี้อยู่ครับกำลังไอ้เฮ็ดหน้าปกอยู่ครับแม่
วิธีของความสะอาด คนสกปรกไม่เข้าใจ
เฮ็ดเป็นอยู่ติ
ครับผม
ป๊าด คือเก่งแท้วะ
หัดเฮ็ดเอาครับกำลังหน้าปกอยู่แม่เข้าห้องน้ำบ่
เอาแล้ว จั่งใดจั่งกลับมาหนาวอีกเนาะ
ครับผม
จะซัง
อากาศจะมาเปลี่ยนแปลงคนจะเป็นไข้เป็นหวัดหลายเด้
ทำให้คนเป็นไข้เป็นหนาว อากาศเปลี่ยนแปลง เพื่อพ่อใหญ่แหลมเลาไปหาอั่นไม้หาไหลอยู่ คำมอดคำมวยไปแล้วติ เมื่อแล้วบ่คำมอดคำมวย หนาวบ่ลูก
<laughs> ลมเย็นช่วยๆ
เออ ลมเย็นเย็น
มีตะกร้าแต่ให้มัน
หนาวปานนี้สิอาบบ่น้อน้ำนี่เนาะ
3 วันแล้วค่ะ
ฮะ ตั้งแต่บ่หนาวมันก็บ่อาบแหม
<laughs>
เออ
3 วันแล้วค่ะ
อืม
แม่หนูอาบรบกวน
3 มื้อแล้วมันเป็นหนอนแล้วบ่
อ๋อที่ไหน
ฮะ มันเป็นหนอนแล้วติ
คุณย่า
<laughs> เออ งึดหลาย จั่งใดจั่งกลับมาหนาวอีกเนาะ
แม่เมือ
บรรยากาศแหม
กลางวันร้อนนะยาเนาะ
อืม
กลางวันร้อนแล้วก็คืนหนาว
หนาวเย็น หนาวเย็น หนาวเย็น
เอาก็ได้อะไรลูก
กล้าสิ
อ้าว
อืม
ถามแม่แล้วแม่ไปถามใครล่ะลูกพี่มาแค่เนี้ย
ไปนั่งรถคันไหนเนี่ย
เดี๋ยวรอรถมารับค่ะ
มีรถส่วนตัวบ่
ไม่สน <laughs> รถมารับ
มีขันเลยนะ
อะไร
ขัน
ถามอะไรอีก
เอาไว้อาบน้ำหน้างานไง
ก็แล้วหนูถามแม่แล้วแม่ถามใครอ่ะ
แม่เธอเหรอ
ไม่ค่ะ
บ่
ไปหักค่ะ
แม่รัก
เอ๊ะแล้วลูกหิ้วมาแค่เนี้ย
อืม
ถือ
เหรอ
เพิ่งถือลงจากรถอยู่
เหรอ
ไปกับรถคันไหนอะ
ไว้ไหน
อืม พ่อรักบ่
พอหัก
บ้านใดล่ะ อุดร อ๋อ หมู่เจ้าเอารถหยังมา
อัน เอารถแท็กซี่มาจ้ะแม่
เอารถแท็กซี่มา
จ้ะ
ไปซุงานเลยติ
ไปทุกงาน
ฮะ
เดือนแล้วแม่เดือนละเต็มเดือนละ
โอ้ คือดีแท้ ไปกับไผแหน่น้องปาย
น้องปายน้องแตมพ่อเงาะไอ้พ่อเงาะเนี่ยไอ้น้องเงาะ
อืม เหมารถแท็กซี่มา
จ้ะ
ป๊าด ส่วนตัว ส่วนตัวตั่วหนิ
ส่วนตัวส่วนตัว
อืม รถอะไรอะ แท็กซี่เป็นรถอะไร
รถแท็กซี่นะ
รถเก๋งบ่
รถแท็กจ้ะ แท็กซี่แต่ว่าถ้า ไปตามศรีสะเกษร้อยเอ็ดมันจะเป็นศรีสะเกษรถแม่
อืม
แม่ฮักอยู่ศรีสะเกษแล้วก็ถ้าเป็นร้อยเอ็ดจะรถเพื่อน
อืม
ก็จะไปกัน
อ๋อ ก็สำบายว่าติ มันเป็นส่วนตัวเนาะ
จ้ะ
ไปด้วยกันกี่คน
โอ้ <laughs> 5-6 คนเนาะ
ฮ้วย ไปเบิดอยู่ติ
เบิด
แท็กซี่มันหมดอยู่เหรอ
หมด นั่งหลังสี่
แหย่กันไปติ
แง่เนี่ย
ว่าแล้วสักว่ามัน
อืม
แล้วลูกเอาไปไหน
เครื่องหลาน
ลูกไปดูยัง
เพราะว่าบ่เห็นไปหาย่าเลย ไม่ไปร้องเพลงให้ย่าฟังเลยอะ หนูปายอะ
เดี๋ยวนี้ไปร้องเพลงให้ย่าฟัง
เพิ่นมีแม่ใหม่ เพิ่นก็เลยบ่ได้สนใจกับย่าเลย อืม
ย่าพูดด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ได้ทิปบ่เดี๋ยวนี้ หมานบ่เดี๋ยวนี้
มันอยู่จ้ะ
หมานอยู่ หมานซุมื้อบ่
ให้ไม่ทุกวันแล้วแต่วัน
อืม อืม ผู้เพิ่นเคยให้เพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะเนาะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นเคยให้อยู่ต่างประเทศน่ะ
คือเก่า
เพิ่นให้คือเก่าอยู่แม่นบ่
ก็
อืม
ได้ก็ดีเนาะแม่เนาะ
เออ เอาสู้ไปเฮ็ดไปล่ะ มันเป็นหน้าที่ของเรา
ใช่
เป็นอาชีพเป็นหน้าที่ของเรา จั่งใดจั่งกลับมาหนาวอีก อากาศเปลี่ยนแปลงยามมื้อเช้าอะ
แม่นคนป่วยหลาย
บัดกลางวันผัดร้อนน่ะ
แม่นร้อนแบบ
ร้อนจนตับสิแตก
ร้อนอีหลี
ตอนเช้ามาก็หนาวลมวีวีอะ
อืม
เออ
บ่แน่บ่นอนเนาะ
อากาศ อากาศเปลี่ยนแปลง
ยังคิดว่าฝนจะตกเลยตอนมันร้อนไหม
อืม
ร้อนเกินทำอะไร
เปลี่ยนเบอร์อะไร
อ๋อ อันนี้เราจะไปไหนวันนี้น่ะ
วันนี้ไปศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ไปนอนบ้านแม่ฮักศรีสะเกษ
อ๋อ
ตอนเย็นก็ออกไปงาน
อืม อ๋อ เดินทางอยู่รอดปลอดภัย ไปตลอดปลอดภัยเด้อ
ครับ คุณแม่ย่าบอก
นี่ล่ะ
โอ้ยไปแล้วลูก
เดินทางตลอดปลอดภัย ไปพักผ่อนแล้วก็
อ่า
ยามมื้อแลงก็ไปเวที
จ้ะ
ทำงานตามหน้าที่ของเรา
จะเอาไปนอนพักผ่อน
อันนี้เบอร์อะไร
ค่ะ
ลางหม้องมันก็บ่มีหม้องพักเนาะ
ค่ะ
มีหม้องพัก
อืม
เอาลูกไปนอนไปพัก
อืม เจ้ามาได้จักงานแล้วอะ
โอ้แม่เป็นเดือนแล้วเด้นี่
บ่
เป็นเดือนเดือนกว่าแล้วตั้งแต่
ติ เป็นแฟนกันบ่
บ่ <chuckles> อยู่คนละหม้อง <chuckles> หนูมาจากพะเยาเด้เลามาจากอุดร
ติ เอาป๊าด ใจรักแท้วะ
<chuckles> จากพะเยา
โพดโพบักโมบักแตง ผู้นั้นเป็นพ่อรัก
นี่ก็แปลฮัก
ผู้นี้เป็นแม่รัก เป็น FC เออ ด้วยใจรักและผูกพันเนาะ
เนี่ย
โอเค ๆ
ทางเหนือมันบ่มีหมอลำแหมมันลำไปบ่ฮอด
เออ อืม บ้านหยังเกาะ บ้านเจ้าน่ะ
บ้านแม่ใจ
ทางใดเกาะ
ทางแม่ใจทางพะเยาค่ะ
พะเยา
พะเยา
ป๊าด มีครอบมีครัวบ่ล่ะแม่
ครอบครัว
เออ
เคยมี
เออ
<chuckles> ไม่มี
แต่ตอนนี้ไม่มี
ใช่ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานตั่ว หรือจั่งใด
ก็เฮ็ดสวน
เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน
สวนยางสวนลิ้นจี่
ช่วงนี้ก็เลยอยากมา
ฮะ
หาลูกสาว
ลูกสาวลูกชายอยู่เป็นแม่ฮักน้องเงาะ
อืม โอเคๆ
ควบ ลิงน้อย
อืม ๆๆ อืม เอา คลิปนี้เอาฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเบิ่งแล้วให้กดไลก์
สวัสดีค่ะลูกค่ะสวัสดีค่ะ
กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งมักกะโลงนำ ช่องครัวลำเพลินนะจ๊ะ
<laughs>
ติดตามด้วยค่ะ
เขาบอกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ